สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของชาวราศีมีน ประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะ เนื่องจากเป็นดวงโดยรวมนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยและก็แบบตะวันตกเลยนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ การรอคอยนะคะ รอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยงาน รอคอยคน ทางไกลนะคะ บางคนบางท่าน ไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ The Lover จะรอคอยคนรักนะคะ ว้าว 10 เหรียญ ราชินีดาบ 9 เหรียญ เงินปังนะคะ ชาวราศีมีน เมื่อกี้ชาวราศีกุมก็ปังนะคะ ในเรื่องของการเงิน 9 ดาบ The Hermit อัศวินถ้วย ราชาดาบวอ ราชาดาบมาคู่กับราชินีดาบ บางคนบางท่านอาจ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่บุญคู่บารมีหรือว่า คู่ปรับนะคะจะเป็นคู่ปรับก็ได้ คือ มีแต่แบบ รอที่จะฉะเลยนะคะ แข็งนะคะ อาจจะไม่แข็งหมายถึงว่า รอที่จะฟาดฟันกันเลยนะคะ ในเดือนนี้เดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีมีนในเรื่องของความรักอาจจะมี ระวังเรื่องทะเลาะนะคะ ระวังเรื่องทะเลาะ อาจจะมีเกณฑ์มีปัญหากันนะคะ เพราะว่าอาจจะมี แต่ละคนมีอีโก้นะคะ มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะสองไม้เท้านะคะรอคอยทางไกลนะคะรอคอยคน รอคอยงานทางไกลนะคะไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ บางคนบางท่านรอคอยนะคะ ที่จะ ได้เจอคนถูกใจนะคะ The Lover นะคะ ต้องแม่หมอปิดไว้ก่อนนะคะต้องปิดไว้ก่อน เพราะว่ากลัวYouTube แบนนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมากๆคุณมีเป้าหมายชัดเจนลงมือทำ ปัญหาอุปสรรคใดๆคุณจัดการได้นะคะคุณไม่เกรงกลัว ปัญหาใดๆทั้งนั้นนะคะคุณสามารถจัดการได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทำให้การเงินของคุณดีมากนะคะ คุณมีความสุขบนกองเงินกองทองของคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าใดๆนะคะคุณก็มีเรื่องเครียดมีปัญหานอนไม่หลับนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณนะคะ มีสตินะคะอยู่กับตัวเองนะคะบางคนบางท่านอยากที่จะอยู่กับตัวเองนะคะเพื่อ เหมือนดึงสมาธิดึงสตินะคะ The Hermit ทำอะไรนะคะด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะคะหรือไม่ก็บางคนบางท่านมีเกณฑ์ ที่จะได้ไปอบรมนะคะระยะสั้นด้วยนะคะ ระวังโรคเครียดโรคปวดหัวนะคะ ความคิดของคุณนะคะคุณต้องการที่จะมีการเงินที่ดี มีครอบครัวที่ดีที่อบอุ่นนะคะมีความรักดีๆนะคะ นำความรักนะคะ มาสู่คุณนะคะกันและกัน บางคนบางท่านนะคะอยากที่จะเดินทาง ไปหาคนรักนะคะเพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะอยู่ไกลกันนะคะอยู่ไกลกันนะคะ เป็นไพ่เดินทางนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง The Empress คุณจะมีแต่ความสุขความสมบูรณ์นะคะในชีวิตนะคะ The Empress ไพ่ของความสุข บางคนบางท่านที่เป็นผู้หญิงนะคะคุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ ความสุขความ สมบูรณ์นะคะ คุณจะได้รับนะคะ การเงินดีนะคะครอบครัวดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะเพียรพยายามอย่างมากนะคะแต่ว่ายังไงนะคะเป็นไพ่ดาบ ทั้งราชินีดาบราชาดาบขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะอาจจะทำอะไรลงไปด้วย การไม่มีสติแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบลมมานะคะ ปุ๊บนะคะ คือแบบไม่ได้ยั้งคิดนะคะทำอะไรลงไปแบบไม่ยั้งคิดได้นะคะฉะนั้นขอให้คุณระมัดระวังนะคะ เดี๋ยว เรามาดูไพ่พันตานะคะไพ่พันตาอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่พันตาอยากบอกอะไรกับคุณ วูมบนบานนะคะ คุณสามารถที่จะบนบานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะสเตรสความเครียดเห็นไหมคะคุณมีความเครียดมีความ กดดันนะคะ อาจจะเป็นเพราะคุณ อยากที่จะให้ครอบครัวดี การเงินดีก็ได้มันก็เลยทำให้คุณนะคะมีความเครียดนะคะกดดันตัวเองนะคะเห็นไหมคะไพ่ดาบ2ใบเลยนะคะ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ตัวเลขนะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ 11 73 54 11 73 54 นะคะ เรามาดูไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ If you believe ถ้าคุณเชื่อนะคะขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าคุณทำได้คุณก็จะทำได้นะคะ ว้าว success มาอีกแล้วนะคะไพ่ของความสำเร็จนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ Compromise คุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าก่อนหน้านี้คุณโดนกลั่นแกล้งหรือว่าไม่ได้รับความยุติธรรมใดๆนะคะ เดือนตุลาคมนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะจะมีแต่คนเข้าอกเข้าใจคุณและคุณจะประสบความสำเร็จด้วยขอให้คุณลดความเครียดลดความกดดันตัวเองนะคะ เพราะว่า ระมัดระวังในเรื่องของปวดหัวนะคะอาจจะมีการปวดหัวได้การเงินของคุณคุณมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะคะคุณไม่ต้องไปกดดันตัวเองค่ะไม่ต้องไปกดดันตัวเอง ขอให้คุณใช้ชีวิตแบบ สบายๆนะคะ คุณมีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วคุณเป็นคนที่ จริงจังนะคะจริงจังกับชีวิตนะคะชาวราศีมีน คุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะฉะนั้นคุณอาจจะลดความเครียดเบาลงบ้างนะคะ ลดความกดดันตัวเองลงบ้างนะคะเพราะว่า มันจะไม่ดีต่อสุขภาพของคุณนะคะ ยังไงแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนนะคะ ให้มีการงานที่ดี การเงินที่ดี ความรักที่ดี สุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ